ทุกท่าน เสียงที่พี่น้องได้ยินคือเสียงจากเวทีทำการแสดงของหมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลิน วันนี้ซึ่งลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน เดินทางมาจากบ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม วันนี้ได้มีโอกาสมาเปิดทำการแสดงเนื่องในงานเทศกาลประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวดอนฮีหนองสมบูรณ์นะครับ พี่น้องชาวเลิงนกทา ถือว่าวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ขณะนี้เวลานะครับ 19 นาฬิกากับอีก กับจะ 40 นาทีโดยประมาณนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีนัดกันที่ลานเพลินตรงนี้ 3 ทุ่มตรงถึงเวลาสว่างนะครับ พี่น้อง ฉะนั้นแล้ว มื้อนี้พี่น้องที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ บ่ว่าสิเป็นอยู่ภายในบ้าน พี่น้องที่ได้ยินเสียงในระยะ 10 กว่ากิโลครับ นี่คือเสียงจากเวทีของหมอลำเพลิน หมอลำยอดเด็ดเพชรลำเพลินครับ ลูกหลานได้มาเปิดม่านทำการแสดง ถือว่าเทื่อนี้เป็นเทื่อแรกในเขตพื้นที่นะครับ วัดบ้านดอนฮีนะครับ ตำบล
ครอบครัวพระเอกดีโด้
บ้านดอนฮีหนองสมบูรณ์ ตำบลสว่างนะครับ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร มื้อแลงครับพี่น้อง อีกบ่กี่อึดใจรอ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคณะกรรมการท่านเจ้าภาพนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณไปยังท่านผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น คุณพ่อผู้นำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้นำ ท่านกำนัน ผู้ใหญ่หวาด แล้วก็พี่น้องชาวดอนฮีหนองสมบูรณ์ทุกหลังคาเรือน วันนี้นะครับ มื้อนี้ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้กับพี่น้อง วันนี้นะครับ มีศิลปินรับเชิญที่จะนะครับ ศิลปินรับเชิญที่จะมาสร้างสรรค์นะครับ บนเวทีหมอลำเพชรลำเพลิน ในนามนักร้องสาวเสียงวิหค นกพรพนา มื้อนี้นะครับ เจ้าของผลงานเพลง เจ้าของผลงานเพลงเสียงจากสาวลาว และหลายอีก 10 ผลงานกลอนลำนะครับ มื้อนี้มาพ้อพี่พ้อน้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนะครับ เจ้าของผู้ดูแลผู้จัดการร้านนะครับ อีสานตะวันแดงคลองจันทน์ มื้อนี้เสี่ยโอนะครับ ผู้จัดการหรือบอสนายห้างใหญ่ วันนี้จะมาขึ้นนะครับ เพื่อจะสร้างสีสันบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลิน ก็ประมาณรอบ 4 ทุ่ม ฉะนั้นแล้วพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับ วันนี้ชมฟรีสอดแจ้งนะครับ ชมฟรีสอดแจ้ง ฉะนั้นแล้วฝากพี่น้องเด้อนะครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ สว่างไสว ท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งแจ้ง ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินก็ถือว่าเป็นบุญบารมีที่มาเป็นดอกไม้ประดับในงานคืนนี้ ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอบคุณเจ้าหน้าที่ ผู้รักษาความปลอดภัยทุกๆ ท่านทุกๆ นาย ขอบคุณร้านค้าร้านขายทุกๆ ร้าน โชคหมานนำกันเด้อนะครับ มื้อนี้มาเป็นดอกไม้ประดับในงาน มาสร้างงานนำกัน ขอบคุณนะครับ พี่น้องนะครับ FC แฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาชมในบริเวณงานนะครับ รอบค่ำคืนนี้พื้นที่ถือว่าเหมาะมากเลย ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ นำผลงานนะครับ การแสดงในฤดูกาลปี 6667 นะครับ มามอบเป็นความสุขให้กับพี่น้อง FC แฟนคลับ เขตพื้นที่อำเภอนะครับ เลิงนกทาได้เบิ่งได้ชมในรอบค่ำคืนนี้ เอ้า ช่วงนี้ก่อนสิเปิดม่านทำการแสดง ลูกหลานขออนุญาตนะครับ ทดสอบระบบทุกอย่างเพื่อให้เข้าที่เข้าทางนะครับ ขออนุญาตครับ ขอบคุณมากครับ เอามาอาจารย์